ก็สวัสดีนะครับผมชื่อตู่นะครับปัจจุบันนะครับศึกษาPhD นะครับในหลักสูตร Health Study ที่ University of Essex ครับเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยหลักที่มีหลายวิทยาเขตนะครับผมเนี่ยอยู่ที่วิทยาเขต Colchester นะครับมันจะมีวิทยาเขต South End วิทยาเขตอื่นๆด้วยนะครับแล้วแต่หลักสูตรนะครับแล้วก็หลักสูตรผมเนี่ยจะเรียนที่นี่นะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้หลักอยู่ที่นี่นะครับโดยเฉพาะของผมเนี่ย สังกัดที่เขาเรียกว่า School of Health and Social Care นะครับก็จะเป็นฐานห้องปฏิบัติการต่างๆอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับห้องสมุดทุกอย่างอยู่ที่นี่นะครับอาจารย์ที่ปรึกษาดีมากนะครับผมโชคดีนะครับที่เลือกมาอาจารย์ใจดีมากๆนะครับสามารถคุยได้ทุกเรื่องนะครับปรึกษาการใช้ชีวิตอะไรได้หมดเลยนะครับรวมถึงเพื่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยใน school ผมเนี่ยมีหลายหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เจอแค่ PhD ที่เรียนกับ Health Study อย่างเดียวแต่เจอกับ Public Health Social Care รวมถึงจิตวิทยาคลินิกรวมถึงพยาบาลทุกสายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพก็จะมาเจอกันจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วที่นี่จะมี meeting ด้วยนะครับเขาเรียกว่า Coffee Meeting จะเป็นการที่นักศึกษาเนี่ยปริญญาเอกมาเจอกันมาคุยกันในคุยกันเรื่องแบบสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้บรรยากาศมันผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าการเรียนปริญญาเอกเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนเป็นกลุ่ม เราจะเรียนเดี่ยวนะครับตัวต่อตัวกับอาจารย์ที่ปรึกษาจะมีเจอกันเป็นการเรียนกลุ่มบ้างที่เขาเรียกว่าการสัมมนานะครับการสัมมนาก็จะมีทั้งการ พูดคุยแลกเปลี่ยนทางวิชาการรวมถึงจะมีวิทยากรพิเศษจากภายนอกเข้ามาบรรยายในหัวข้อพิเศษให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆ Colchester เนี่ยมันเป็นเมืองเก่านะครับเหมือนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นเมืองแรกๆของอังกฤษนะครับที่ก่อตั้งเพราะนั้นจะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วก็เป็นเมืองที่อย่างที่บอกครับว่าเล็กนะครับแต่ว่ามันใกล้กับลอนดอนมากๆเลยนะครับใช้เวลาประมาณ 50-1 ชั่วโมงในการไปที่ลอนดอนนะครับส่วนของกินของใช้เนี่ยมีแทบทุกอย่างนะครับมีแทบทุกอย่างแต่จะมีบางอย่างเท่านั้นที่อาจจะราคาสูงเช่นอาหารเอเชียของเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะราคาสูงแต่อย่างอื่นทั่วไปเนี่ย หากินได้ง่ายครับแล้วก็โดยเฉพาะอาหาร พื้นถิ่นที่ขึ้นชื่ออย่าง Fish and Chip เนี่ยที่นี่ก็ขึ้นชื่อเพราะว่าเป็นต้นตำรับก็อร่อยนะครับแล้วก็รวมถึงสภาพแวดล้อมบรรยากาศทุกอย่างเพียบพร้อมครับหลายคนบอกว่า เวลาเราจะซื้อสินค้าทุกอย่างเนี่ยมันมีทุกอย่างจริงหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วในยุคนี้นะครับเราสามารถบางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่มีเราสามารถสั่งออนไลน์ได้มันแป๊บเดียวประมาณ1วันก็ได้สินค้าแล้วอะไรเงี้ยครับมันสะดวกสบายมากๆการเดินทางก็ง่ายมากครับมีทั้ง รถไฟนะครับมีทั้งรถบัสนะครับที่ รับส่งนักศึกษารับส่ง คนเดินทางต่างๆนะครับรวมถึงนักศึกษาบางส่วนที่เนี่ยใช้จักรยานด้วย นะครับก็การเดินทางก็สะดวกสบายครับ